สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ เป็น อี พี ที่หกนะครับ เป็นการนำเสนอเลขดับ สี่สิบ ชุดนะระหว่างอาจารย์ศศิมาและอาจารย์พิมพ์ใจนะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ เลขดับ <coughs> ขอประทานโทษครับ <coughs> ก็เลขดับ สี่สิบ ชุดนะระหว่างอาจารย์ศศิมาและอาจารย์พิมพ์ใจนะครับ ก็นำเสนอตามภาพนะแคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับ ต่อไปก็นำเลขดับมามาตัดคัดกรองออกไปนะฮะขีดเดียวดับได้ท่านเดียวนะครับ สองขีดดับได้สองท่านนะครับก็แคปหน้าจอรับไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็นำเลขดับมา มาคัดออกไปเหลือเหลือเลขเด่นนะตามภาพนะครับ เป็นหน้าที่ของอาจารย์อาจารย์ศศิมานะให้เลขเด่นนะสี่ห้าหกมาตัวหนึ่งนะครับผมเลยวงเลขที่มีเลขสี่เลขห้าและเลขหกไว้ ให้ท่านรับไว้พิจารณาด้วยนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม พร้อมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าบางงวดอาจจะมาล่าช้า ให้ท่านรับข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม